ความทุกข์ เราอย่าวิ่งหนีมันให้มันวิ่งหนีเรา เพราะว่าการที่เราวิ่งหนีความทุกข์มันก็เหมือนเราวิ่งหนีเงาตัวเองนะคะทุกคน คนเราต่างจิตต่างใจเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกคนนะคะ เพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ สวัสดีทุกๆท่านทุกคนเลยนะคะ ของเช้าวันอังคาร วันนี้ก็จะเป็นวันที่สดใสอีกหนึ่งวันนะคะ ทุกคนอากาศดีมาสองสามวันแล้วเนาะ แต่พี่นีอาการไม่ดี แต่เมื่อวานนี้ก็ต้องฝืนลุกขึ้นนะคะ ทุกคนลุกขึ้นมา เตรียมเนาะเพราะว่าเพื่อนเอ่อที่เขามีปัญหา ทางจิตใจเยอะแยะเลยนะคะเขาอยากเจอเนาะอืม พี่นีก็ ลุกขึ้นมาเนาะบอกเออมามามา พี่นีก็ไม่ใช่คนเก่งคนอะไรเนาะสังขารสุขภาพเราก็ไม่ดี การที่เราไม่ได้ตั้งตัวอะไรนะคะเพราะเราเจ็บป่วยแล้วตอนนี้เขาอยากเจอเราเนาะ เขาก็คง มีความหวังอะไรกับเรา พี่นีก็ไม่ใช่ว่าจะเตรียมตัวเตรียมอะไรนะคะ ทุกคนเตรียมรับสมองรับคำพูดรับอะไรเนาะมันจะไปตามธรรมชาติของเรานะคะ ทุกคน พี่นีก็ยอมให้เพื่อนฝรั่งคนนี้เขามาเนาะเมื่อวานนี้ ก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน สามสี่ ชั่วโมงนะคะ ทุกคนคุยกันเนาะแล้วก็ทำหน้าให้เขาด้วย พี่นีก็มือสั่นดิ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 นะกันเออนวดหน้าคนนี่มือมันจะต้องพิ้วเนาะแต่นี้พี่นีไม่มีแรง ไม่มีแรงมือเนาะก็ เขามาถึงเนาะก็ให้เขา ทำ จิตนิ่งๆนะ ว่างๆนะคะ ทุกคนถ้าบอกเขาว่า ให้ปล่อยวางให้ปล่อยวางแล้วก็ทำใจว่างๆไม่ต้องคิดถึงอะไรทั้งสิ้นนะคะคิดแต่ว่าฉันจะต้องสวย <laughs> พี่นีก็ทำหน้าให้เขาเนาะนวดหน้าให้เขา เพื่อนเอ่อที่เขาเอ่อเป็นฝรั่งเนาะเขาก็เป็นคนดีนะคะเป็นคนที่มีน้ำใจ แล้วเขาก็คงอยากจะแหวกว่ายนะออกจากนรกนะไฟนรกในใจเขาเนาะเขาก็ไปหาจิตแพทย์ไปหาหมอหา อะไรของเขาเยอะแยะเนาะ พี่นีก็บอกว่าเธอทำใจว่างๆนิ่งๆนอนอยู่สัก ชั่วโมงนึงเนาะแล้วพี่นีก็จะนวดหน้าให้เขาพี่นีก็เริ่มเออ เออเช็ดหน้าให้เขาเนาะเช็ดหน้า แล้วก็ เริ่มเปิดรูขุมขนนะคะแล้วก็เริ่ม พอกหน้าให้เขาเนาะแล้วก็ให้เขาเย็นๆนะให้เขาเย็นๆเย็นๆ ทั้งๆที่ตัวเราก็ไม่ไหวเนาะแต่เราไม่ต้องไปพูดถึงตัวเรามากนะนะเมื่อวานนี้เนาะพี่นีก็ เออ <laughs> เออ ทำตัวให้นิ่งๆเนาะแล้วก็มันก็มันมีความสุขนะคะพอเราได้เออ เออได้ยืนอยู่ในจุดนั้นนะความเจ็บป่วยของพี่นีมันก็หายนะคะทุกคนพอเขามานอน ให้เราเล่นหน้าเขานะ เราก็เปิดเพลงเบาๆนะคะเพลงสมาธิเบาๆให้เขาฟังเขาก็นอนฟังน้ำตาเขาก็จะไหล ไหลออกมานะคะทุกคน เราก็จะสัมผัสได้เลยว่าทำไมน้ำตาเขาไหลเนาะเขาก็คงจะแบบปลาบปลื้มนะน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มนะคิดนะว่า เขา ได้พลังแห่งความทนุถนอมมั้ง <laughs> พี่นีก็ขัดหน้าเบาๆให้เขาเนาะหนึ่งชั้นนะคะทุกคนแล้วก็ชั้นที่สองแล้วก็เช็ดออกนะคะชั้นที่สองก็ พอชั้นที่สามพี่นีก็ นวดหน้าให้เขาเนาะก็ใช้เวลา ชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะก็ นวดด้วยเออขัดด้วยนวดด้วยเนาะแล้วก็ เออมาดหน้าให้เขาเนาะ แล้วก็ตีหน้าตีอะไรให้เขานวดหัวนวดอะไรเนาะแล้วเราก็ มานั่งเออ พอเสร็จแล้วหน้าเขาก็ดีขึ้นนะพี่นีก็บอกให้เขาเออ ไปอาบน้ำเนาะ เกือบสองชั่วโมงนะคะคือทำหน้าให้เขาเนาะก็ทำให้เขาสบายแล้วนวดหัว ก็ทำการทำหน้าหนังก็เอาหนังกำพร้าออกเนาะเราจะไปทำเร็วๆไม่ได้เดี๋ยวหน้าเขาพังหมดนะคะทุกคน เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะแล้วก็ สองชั่วโมงกว่าๆแล้วเพราะเรามัดเออตอนมัดหน้าให้เขาเนาะก็ให้เขาพักประมาณสามสิบ สามสิบนาทีเนาะแล้วก็พอเราเอามัดออกเช็ดหน้าออกเราก็นวดหน้าให้เขา นวดหน้าให้เขาเสร็จแล้วก็บอกให้เขาไปอาบน้ำนะคะทุกคนมันจะได้สบายนะพี่นีก็ให้เขาเออ อาบน้ำนะคะเออแช่อ่างน้ำอุ่นๆนะคะทุกคนพี่นีก็ทำให้เขาเนาะ <laughs> อยากดูแลเขา เขาก็ตามพี่นีเนาะ เขาก็ เขาก็เดี๋ยว โอ้ย เขาก็ทำตามเหมือนเด็กๆเลยนะทุกคนน่ารัก พี่นี พี่นีก็ให้เขาเออแช่น้ำเกลือนะคะทุกคนแช่น้ำเกลือ แล้วก็เป่าผมให้เขาแล้วก็ออกสระผมให้เขาแล้วก็พี่นีเป็นคนสระเบาๆนะคะสระผมให้เขาแล้วก็ แล้วก็ เช็ดหัวเป่าผมให้เขานะคะแล้วก็เออ เอาครีมนะคะครีมทาผิวให้เขานะคะพาเบาๆนะทำทำมันดูแล เขาก็ปล่อยให้พี่นีทำเนาะพี่นีก็มีความสุขนะคะที่ทำให้เขา แล้วพอเสร็จแล้วก็เกือบสามชั่วโมงฝ่านะคะฝ่าจะแล้วก็เราก็มาทำน้ำชา พี่นีก็ต้มน้ำขิงนะคะต้มน้ำขิงใส่น้ำผึ้ง นะคะทุกคนมาให้เขาดื่มอุ่นๆนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรเนาะเราก็ มีอะไรเราก็จะทำแบบนั้นเนาะ อาการที่ว่าพูดคุยกันเนี่ยพี่นีไม่ได้เตรียมตัวนะคะไม่ได้เตรียมคือฟังเขาพูดฟังเขาคุย พี่นีก็จะให้ความเห็นของเขาไปแบบตามภาษาของพี่นีเนาะพี่นีก็บอกว่า เธอรู้จักเงาตัวเองไหมเงาอ่ะเงา เราไปตรงไหนมันก็จะตามเราไปนะคะทุกคน เราหยุดเงามัน เราหยุดเงาเราก็หยุดนะคะก็เหมือนความทุกข์เนาะพี่นีก็ไม่รู้จะพูดกับเขายังไงเนาะพี่นีก็ไม่สบาย <coughs> พี่นีก็อยากพูดให้เขาสบายใจพี่นีก็บอกกับเพื่อนว่า เธออย่าไปวิ่งหนีมัน ให้มันหนีเราการที่ว่าเรา วิ่งหนีมันไม่ได้นะ เราจะวิ่งไปตรงไหนล่ะเราวิ่งไปไกลมันก็ตามเราไปนะมันไม่หนีจากเรานะคะทุกคนเราต้องไล่มันหนี คือเราวิ่งหนีมันไม่ได้เราต้องไล่มันนะคะเราหนีมันไม่ได้เพราะว่าความทุกข์มันอยู่ในตัวเรานะคะอยู่ ใน สมองเราอยู่ในอกเรานรกมันอยู่ในอกของเราเราจะปัดเป่าเราจะล้างออกยังไงนะคะทุกคนพี่นีก็พูดกับเขา ฟังเขาพูดแล้วก็บอกเขาบอกว่าเออถ้าเธอเออเออมันอยู่ที่ตัวเธอเธอจะฟังฉันหรือว่าเธอจะฟังตัวเธอก็ได้นะเมื่อเธอวันนี้เธอมาหาฉัน เธอต้องการฉัน เธออยากคุยกับฉันอยากพูดกับฉันให้มีความสุขเธอก็จะต้องเออ ลองเอาไปทำดูเนาะเพราะว่าการที่เราวิ่งอ่ะเออ วิ่งไปหาหมอจิตแพทย์ เราไปพูดไปคุยหมอเขาก็จะให้ความคิดเห็นกับเรามา ปรับปรุงตัวเองเนาะ เขา ไม่สามารถจะ เอาความทุกข์ของเราออกไปให้เราได้นะเราก็จะมาจับจุดว่าทุกข์มันเกิดมาจาก ตรงไหนนะคะทุกคน <laughs> พี่ก็เลยพูดให้เขาฟังเนาะ ก็อธิบายเขาฟังว่า สมมุติว่าเราแต่งตัวสวย เงาของเรานะคะเราดูเงาของเรานะ มันก็เออเงาของเรามันก็จะดูสวยไปด้วยเนาะ พี่นี่ก็พูดให้เขาฟังตามภาษาที่คนไม่ได้รู้เรื่อง แต่เพียงแต่ว่าเรามีจิตใจที่แบบว่าคิดนะนะคิดอยากทำยังไงที่จะช่วยเขาได้ใน ในในในให้เขาออกเนาะให้เขาออกจากความทุกข์โดยที่ว่า เออคนที่เขาทุกข์หนักๆเขาก็จะไปเจอคนที่ว่าชอบ พูด เออ ทางลบกับทางบวกนะคะทุกคนพี่นีก็ เลยเออ บอกเขาบอกว่าสมาธิการดึงนะคะการที่ว่าจิตใจเรามันกำลังจะไปนะมันจะไปหาความทุกข์เนาะมันคิดถึงว่าเอ๊ะทำไมฉันต้องทุกข์ ทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้ทำไมเราจะไปถามหาคำว่าทำไมเราสามารถถามได้ว่า เพราะอะไรทำไมแล้วเราก็เอามาแก้เนาะก็เหมือนเราการที่เราไปทำงานน่ะ ทำไมเราทำงานผิดพลาดนะคะเราทำงานผิดพลาดเอ๊ะทำไมเออเราทำมาออกไม่ดีเราก็เอาไอ้ตรงผิดพลาดนั้นมาแก้นะคะพี่นีก็พูดกับเขาเนาะพี่นี ก็ตั้งตั้งจิตสมาธิน่าดูนะคะแต่ว่าไม่ได้เตรียมตัวนะเพราะว่า เออเขามาเราก็เออพูดคุยกันตาม ธรรมดาเนาะตามธรรมดาก็ เราก็ให้เขาผ่อนคลาย พี่นีก็บอกว่าเธอก็เออเราอายุปูนนี้แล้วเราผ่านอะไรได้มาเยอะนะอย่างเขาก็ขอลูกมาบุญธรรมมาเลี้ยงทั้งสามคนแล้ว ถากถางมาได้ถึงวันนี้อย่างเรื่องสามีนี่เขาเป็นสามีมาเลิกกันไปแล้วมันก็เป็นคนอื่นนะคะทุกคนอันนี้พี่นีก็บอกเขาว่า ฉันไม่ฉันไม่เข้าไปยุ่งในเรื่องครอบครัวนะฉันเข้าไม่เข้าไปยุ่งเรื่องนี้นะแต่เพียงแต่ว่าฉันให้เธอคิดเฉยๆ เธอจะคิดก็คิดเธอไม่คิดก็ไม่ต้องคิด <laughs> แต่เพียงว่าเออ ความทุกข์มันมาจากตรงไหนเธอก็จะต้องขจัดมันตรงนั้นก็เหมือนที่เราทำงานเนาะงานเรามันทำไมบกพร่องมันไม่ดีเรา ก็ ผ่านเรื่องนี้มาเรื่องชีวิตนี่มันก็เหมือนงานนะคะเราจัดจัด จัดงานให้ชีวิตตัวเองนะคะจัดการชีวิตตัวเอง ไม่ให้ชีวิตตัวเองยุ่งเหยิงนะคะทุกคน บางคนพี่นีบอกเขานะบางคนเขาทุกข์จะตายทุกข์จะตายเรื่องวิ่งหาเงินวิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างวิ่งหางานวิ่งอะไรมันทุกข์ทั้งเรื่องเออเออในบ้านเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะคือความทุกข์ที่มัน มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะแต่อย่างทุกข์ของเพื่อนพี่นีบอกทุกข์แบบนี้มันสามารถเลี่ยงได้นะคะทุกคน คือว่าเราไม่ได้แค่เห็นแก่ตัวคือการเอาความทุกข์ออกจากอกของเราถ้าเรา ไม่เห็นแก่ตัวเราก็จะออกจากความทุกข์ไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าชีวิตมันเป็นของเรานะคะทุกคน <laughs> บางทีคนเขาจะพูดว่าโอ้ยมึงพูดนะมึงพูดง่ายเนาะการกระทำทำยากนะคะ มันไม่ยากนะคะทุกคนถ้าเราจะคิดว่า เราจะตัดใครออกจากชีวิตสักคนทุกคนกล้องพี่นีมันก็จะไหลลงไหลลง บอกให้เพื่อนว่า เออ เพื่อนถามว่า เมื่อกี้คุยไปถึงไหนแล้วเพราะว่า พักไปหน่อย บอกเพื่อนว่า จัดระเบียบให้หัวใจตัวเองนะคะทุกคนจัดระเบียบให้หัวใจตัวเองว่า เออความทุกข์เนี่ยมันมาอยู่กับเราตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะทุกคนเอามา พิจารณาว่า เราแบกมา ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะทุกคนแล้วมันเออมัน เกาะกินข้างในใจเรา นานแค่ไหนนะการรักษาหัวใจให้มันเป็นปกติเราก็ต้องใช้เวลาดึงนะคะดึง ดึงแล้วก็ ขัดเกลาเนาะขัดเกลาหัวใจคือขัดเกลาหัวใจไม่มีใครเข้ามาขัดให้เราได้นอกจากว่าเราจะทำนะคะ การที่เรามีเงินเราดีนะคะเรามีงานทำที่ดีดีนะคะทุกคน เพราะไม่ต้องไปแสวงหาไม่ต้องไปวิ่งหาเราได้ทำงานในจุดที่เรารักจนถึงวัยเกษียณนะเราไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวคือว่าสิ่งที่น่ากลัวคือเงินนะคะขาดเงินนะคะขาดเงินก็ขาดรักขาดความสุขเมื่อเรามีเงินเราต้องใช้เงินของเราให้เป็นประโยชน์หาความสุขใส่ตัว สิ่งที่เราจะวิ่งหาก็คือว่าหาความสุขถ้าจิตใจเราทุกข์นะคะจิตใจเราทุกข์เราไปยืนอยู่ตรงไหนเราก็ทุกข์เราก็จะไม่มีความสุขนะคะทุกคน พี่นี่ก็บอกเขา สุขมันอยู่ตรงไหนเราก็สุขถ้าเราอยู่ในบ้านของตัวเองไม่มีความสุขบ้านเป็นนรก มันไปตรงไหนมันก็ไม่สุขเพราะยังไงเราก็ต้องกลับมาที่บ้านของเรานะคะเราก็จะบอกว่าเราจะต้องจัดระเบียบความสุขอยู่ในบ้านของเรา เพราะว่าเราวิ่งหนี ไม่ได้นะ <laughs> วิ่งหนีไปมันก็ชั่วครั้งชั่วคืนไปอยู่ที่ไหนมันก็ร้อนรุ่มนะมันก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยใจมันเป็นไฟนะคะมันอยู่ในตัวเรานะนรกมันอยู่ข้างในอกเราพี่นีก็บอกเขานะว่า <laughs> การที่เราจะปัดเป่าเราต้อง ทำตั้งแต่อยู่ในบ้าน เออสิ่งไหนนะคะเออการที่เราหาความสุขใส่ตัวเองอ่ะเรามองบ้านตัวเองเนาะ บ้านตัวเองมันไม่มีความสุขมันจะเป็นไปได้ยังไงบ้านเราซื้อของเรามาเราหาเราก็จะต้องรักบ้านเรา เพราะสวรรค์มันอยู่ในบ้านนะ ถ้าเกิดสมมติว่าสิ่งไหนมันเกะกะเราก็โยกย้ายซะเก็บทิ้งมั่งเก็บ ให้มันเป็นระเบียบมองแล้วมันสดชื่นหัวใจนะคะทุกคน มันสดชื่นหัวใจเราก็ทำของเราไป เออเอาต้นไม้มาตั้งตรงนู้นเอาดอกไม้มาปักจากกันตรงนี้ก็คือว่าเริ่มต้นจากหาสุขในใจนะคะทุกคน มันอยู่ในบ้านเนาะ สมมุติว่าเรามีเงินนะเราอยากเออเราจะไปเดินบนภูเขาเราก็ไปแบบอย่างมีความสุขเพราะเราสุขที่เราจะได้ไปเห็นภูเขานี้จะไปเดินภูเขานี้เราก็พร้อม ไม่ใช่ว่าเราจะเอาความทุกข์ไปทิ้ง เออ คือทิ้งไม่ได้นะคะมันทิ้งไม่ได้มันอยู่ในอกเรานอกจากเราจะทำใจของเราให้มันเบิกบานนะคะสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจและบ้านของเราเราวิ่งหนีไม่ได้นะคะอย่างใครที่เอาความทุกข์มาให้เราที่เราสามารถที่จะถีบออกได้ก็ถีบออกนะพี่นีก็พูดอย่างนี้นะ บอกว่ามันก็พอกันทีให้มันสิ้นสุดกันทีอะไรอย่างนี้มันอยู่ที่ฟาร์ม คือการใจดีมันทำให้เราทุกข์เราก็อย่าดีนะคะคือว่าเราทำอะไรได้เราก็ต้องรีบทำนะเพราะเราดีมาเยอะแล้วดีแล้วเราทุกข์นะคะดีแตกนะคะพี่นีก็พูดกับเขาเนาะ พี่นีเขาบอกว่าถ้าเธอรักตัวเอง เธอ มีหลักประกันเธอมีบ้านเธอมีรถ เธอมีงานเธอมีเงินนี่ก็คือ เออ สวรรค์ ที่ว่าคนเธอวิ่งหาแต่ความสุขนะคะเอา นรกอยู่ในใจนะที่เธอเอาออกไม่ได้มันไปวิ่งหาตรงไหนพี่นีก็บอกว่าเธออย่าไปวิ่งเลยมันเป็นเงาตามตัวเธอต้องมาจัด อย่างคนเนี่ยที่จะวิ่งมาหาพี่นีเนี่ยอย่างพี่นีต้องพร้อมนะพร้อมเป็น พร้อมการที่ว่าจะ ทำหน้าให้คนพี่นีก็จะไปทำเหมือนร้านแต่งหน้าไม่ได้ที่จะทำ เออทำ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 สี่สิบนาทีชั่วโมงหนึ่งก็ออกอะไรอย่างนี้มันอันนั้นมันเป็น เป็นเอ่อ business เนอะมันเป็นร้านทำหน้านะคะอย่างของพี่นีพี่นีก็จะทำตามภาษาพี่นีเนาะถ้าเกิดว่าเออพี่นีก็จะค่อยๆดูเนาะว่าตรงไหนมันเป็นยังไงอะไรมันเป็นยังไงพี่นีก็จะค่อยๆนวดค่อยๆแกะเอาออกนะคะทุกคน ก็จะนวดตามเอ่อเอ่อ เบาๆนะสังเกตนะเพราะว่าเออตรงไหนแบบว่าบางทีหนังกำพร้ามันออกไม่หมดเนาะ เออเชลล์ที่มันตายไปแล้วมันก็จะทำให้หน้าเราเออ เออดู มันจะเหนื่อยเมื่อยเป็นบางจุดนะคะบางทีมันถ้ามันไม่ออกเนาะพี่นีก็ ให้สมุนไพรเข้าไปด้วยเนาะแล้วก็ไปบอกวิธีเขาว่าเออการที่เราขัดหน้าครั้งแรกนะคะทุกคนถึงแม้ว่าเราจะไปทำที่ร้านทำอะไร แต่ว่าทำกับพี่นีครั้งแรกแล้วพอวันรุ่งขึ้นเชลมันก็จะขึ้นมาอีกนะคะ เชลหนัง หนังกำพร้ามันจะขึ้นวันที่สองมันก็จะขึ้นเยอะวันที่สามขึ้นเยอะก็คือการที่ว่าล้างหน้าด้วยวิธีของพี่นีเนาะ คือว่าเราเช็ดหน้าเบาๆแล้วเราเช็ดเราก็ทำไปทุกวันนะคะให้หนังกำพร้ามันออกเราอยู่ตัวนะคะพี่นีก็บอกเขาคือนี่คือการดึงความสุขมาใส่ตัวเองคือการให้เวลา กับตัวเองเราก็พอเราหน้าเราดูดีนะคะเราก็ก็มีความสดชื่นแล้วเราก็ดูกระจกเราเหมือนหน้าเราสบายใช่ไหมคะทุกคน เราดูกระจกเราก็จะสดชื่นนะคะเราก็จะสดชื่นเราก็จะเริ่มหันมาดูแลตัวเองนะเมื่อนี่คือการที่ว่าเราดูแลตัวเองแล้วก็ลุกขึ้นมาออกกำลังนะคะออกได้นิดหน่อยนะคือเสียงเพลงนี่จะช่วยเราได้นะคะทุกคน พี่นีก็บอกว่าการที่ว่าเปิดเพลงเบาๆถึงแม้มันจะคลายเครียดนะคะมันจะคลายเครียดมันทำให้จิตของเราลุกขึ้นมาดีขึ้นตรงที่ว่าการที่เราลุกขึ้นมาดูตัวเอง คือว่านี่คือคือการไล่ความทุกข์ออกนะคะคือไล่มันออก <laughs> ที่ไล่มันออกเราอย่าไปวิ่งหนีมันนะวิ่งหนีไม่ได้นะต้องไล่ให้มันหนีเรานะคะทุกคนพี่นีก็บอกกับเพื่อนอย่างนี้เนาะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลเนาะแต่เขาก็เหมือนมีรอยยิ้มที่ดีนะ ก็บอกนี่แหละการที่ว่าเอาความทุกข์เราก็จะต้อง เออเอาทุกข์ออกนะเอาไฟออกจากในหัวใจของเรานะเอาแล้วก็ให้มันออกมาตรงใบหน้านะคะทุกคน จุดไหนที่มันทำให้เราทุกข์เราก็ในบ้านเราอ่ะมันจะเป็นเป็นไปไม่ได้ว่าอยู่ในบ้านแล้วมันร้อนนะคะบ้านก็คือสวรรค์ของเรานะก็บอกว่าการที่ว่า ถ้าเธอไม่มีเวลา การไปทำงานเธอ เธอสนุกกับการทำงานแต่เธอกลับบ้านแล้วเธอทุกข์นะคะเธอก็แบกเลยเธอคือว่าสับสนนะคะ แล้วก็มาเห็นหน้าเออสามีทั้งทั้งที่อยู่แยกกันอยู่บ้านเดียวกันแต่ว่า ไม่เออแต่แค่ว่าเออ กั้นเขตนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขา เห็นแค่หลังคาเขาก็ทุกข์แล้วนะคะเขาก็หนักแล้วนะคะพี่นีก็บอกการที่มันหนักเนี่ย ก็เหมือนที่คำคมเขาก็จะพูดกันไปว่าภูเขานะก้อนหินถ้าเราไม่ไปยกมันนะคะ เราไม่ไปยกมันมันก็ไม่หนักนะคะ ถ้าเรารู้ว่าก้อนหินก้อนนี้มันเกะกะนะเราไปยกแล้วมันจะหนักแล้ว เราคิดว่ามันหนักก็ถีบมันออกไปเลยนะเข็นมันออกไปเลยก้อนหินก้อนนั้น พี่นี พี่นีก็พูดเอ่อของพี่นีเนาะก็พูดกับเขาช้าๆพูดเบาๆนะคะ ฟังเขาพูดเนาะก็บอกว่ามันหนักเนาะมันหนักการที่ไปแบกเอ่อ รับผิดชอบเอ่อคนที่เป็นคนอื่นนะคะเป็นเคยอดีตเป็นสามีแล้วอยู่ๆเขาไปเป็นคนอื่นแล้วเขาไปไกลแล้วจากที่ทำนรกให้เขาก็กลับมามีนรกอีกนะคะทุกคนก็คือว่า อันนี้มันก็จะเป็นปัญหาที่คนสองคนเขาจะเคลียร์กันนะแต่นี้พี่นีก็เออเมื่อเขาเดินเข้ามาหาเราพี่นีก็ป่วยพี่นีก็หายป่วยนะคะ หายป่วยก็มีความสุขนะคะที่จะเออ ได้ทำให้เขาก็บอกนี่แหละความสุขนะคะความสุขคือว่าบางคนนี่เขา เขาไม่มีเงินไม่มีทุนไม่มีอะไรเลยนะคะแต่เขาก็ยังหาความสุขของเขาได้เนาะแต่คนที่มีเงิน ว่ามีเงินซื้อความสุขไม่ได้เงินซื้อได้ทุกอย่างนะคะทุกคนมันจะอยู่ที่ใจของเรานะเราจะรู้จักการใช้เงินซื้อความสุขนะคะไม่ใช่ว่าเออกูให้มึงไปกูให้เลยตัดปัญหาอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนมันไม่ใช่เนาะ เอาละค่ะวันนี้พี่นีก็จะมาพูดมาคุยกันแค่นี้เนาะแล้วพี่นีก็ <laughs> ก็เรียบเรียงไม่ดีนะคะทุกคนก็คือว่าก็ดีใจแต่ว่าเออได้ลุกขึ้นมาแบ่งปันนะคะได้ให้ช่วยเหลือ คนที่เขาทุกข์นะบางทีคนเก่งมากนะคะทุกคนเก่งทุกอย่างแต่ไม่สามารถจะเอานรกออกจากในตัวของเราได้คือ คือจิตมันสับสนมันวุ่นวายนะคะมันมันมันตีกันนะมันก็เลยทุกข์นะคะคือ หัวใจ สมองจิตนะจิตมันวิ่งแซงกันคนนู้นบอกว่า เออจิตนิดหนึ่งจิตนะจิตของเรามันอันตรายนะทุกคนจิตของเรามันมันสู้กันในตัวเราเนาะแล้วเราก็เหนื่อยนะเราพอมันทะเลาะกันในตัวของเราเนี่ยมันหาทางออกไม่ได้ เราก็จะเหนื่อยเราก็จะไม่มีแรง ที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรนะคะเพราะมันไม่มีความสุข การที่เราไปทำงานมันเป็นหน้าที่เนาะเพราะว่าเราจะต้องตื่นไปทำงานมันเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องไปทำงานให้เสร็จนะคะเราก็ต้องทำ หรือมันก็ต้องทำให้ดีพี่นีก็เลยบอกว่าเราก็ลองมาทำชีวิตของเราเพราะว่าไม่มีใครทำให้เราได้นอกจากเราเราสามารถไปทำงานได้ทำไมเราจะจัดระเบียบ ในหัวใจเราความสุขให้กับตัวเราไม่ได้นะคะทุกคนเพราะมันต้องใช้เวลานะคะคือทำยังไงที่เราจะรักษา จิตใจของเราให้มันดีนะคะเราก็ต้องเอา ล้างนอกล้างในเนาะเอาแบบ เอาให้แบบว่า ถ้าใบหน้าเรามีความสุขใบหน้าเราสวยเราตื่นขึ้นมาเราส่องกระจกเรายิ้มให้กับตัวเองนะคะ เราหัวเราะให้ตัวเองแล้วแบบ อืม นี่ก็คือการเริ่มจะทำให้ตัวเองมีความสุข อันนี้คือการแนะนำเพื่อนนะคะ ของพี่นี สวัสดีค่ะ